กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara สิริภาประภากรทุกๆท่านนะคะ ช่องนี้เป็นช่องพาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมโบราณสถานโบราณวัตถุในอาณาจักรของโบราณที่เรืองอำนาจ ที่ทุกท่านได้มองเห็นนี่คือปราสาทหมื่นชัยหรือปราสาทมีชัยตั้งอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายแด่องค์พระศิวเทพ คาดว่าน่าจะมี3หลังนะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกที่ทุกท่านมองเห็นนี่คือทางทิศตะวัน ตกหรือด้านหลังของปราสาทนั่นเอง ด้านหน้าของปราสาทนะคะเป็นป่าเกิดขึ้นเองโดยตามธรรมชาติ จากการสำรวจของอาจารย์ yasothara ได้เห็นถึงนะคะบาราย ตลอดจนถึงที่เก็บน้ำโบราณทั้งด้านหน้าของปราสาทและก็ด้านขวาของทางปราสาท เดี๋ยวเราไปดู บารายที่อยู่ด้านขวาของปราสาทกันนะคะ
นะครับคุณปัญญาวงศ์คำดวงจิตนะครับ
จากการเดินทางของเรานะคะ เราจะเห็นถึง
มาโรงทานที่วัดของเราเนี่ยเป็นประจำเลยนะครับเจนุช
ที่ตั้งนะคะของ โบราณสถานนะคะ เมื่อ 800 ปี
คุณเจนุชนะครับมีงานบุญที่ไหนนี่โอ้เจเนี่ยก็ไปทุกที่เลยนะครับ
500 ปี 800 ปี 900 ปีถึง 1,000 ปีที่แล้วที่นี่คงจะมีการเปลี่ยนแปลง
เป็นสายบุญจริงๆนะครับ
จนเป็นโคกนะคะ
เป็นเจนุชวงคำดวงจิตนะครับ
จนเป็นโคกเป็นหนอง เป็นมีต้นไม้นะคะ
ก็เห็นว่าไป
เกิดขึ้น
บ้านโนนสง่าเนาะ
ในแถบนี้อย่าง มากมาย
เห็นว่า
ด้านหน้าที่ทุกท่านมองเห็นนั้นคือ
ไปทางนู้นแล้วก็กลับมาทางนี้นะครับ
บารายนะคะเป็นที่เก็บน้ำ
มีคนเยอะ
โบราณที่ตั้งอยู่ด้านขวาขององค์ปราสาทแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำนะคะ
มีคนเยอะ ก็ผู้จะไม่ได้ฉลองศรัทธาเจ๊
ที่ถูกสร้างขึ้นแล้วก็เพื่อใช้ในการอุปโภค
ก็เลยมาทางนี้ญาติพี่น้องของเราได้
บริโภคนะคะ
ฉลองศรัทธาของเจ๊นุช
ตลอดจนถึงใช้ในการประกอบพิธีกรรม
คุณปัญญาวงดวงจิตนะครับ
นี่คือปราสาทหมื่นชัยหรือปราสาทมีชัย
เจ้าของปั๊มน้ำมัน วาพาณิชย์
นะคะเป็นสถานเป็นเทวสถาน
เราก็มาใช้บริการอยู่เป็นประจำนะครับ
ในการ ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมพราหมณ์นั่นเองนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับคุณปัญญาวงดวงจิต เจ๊นุชนะครับ
จากการเดิน สำรวจของเรานะคะ ทุกท่านจะมองเห็นถึงความเข้มขลังและก็บรรยากาศนะคะ แบบโบราณทีเดียวนะคะ ท่านจะมองเห็นถึงดินร่วนปนทราย แล้วก็ต้นไม้ที่เกิดปกคลุมอย่างมากมาย ท่านลองคิดดูว่าในสมัยโบราณนะคะ จะมีบรรยากาศเป็นอย่างไร และที่นี่จะมีความสวยงามอย่างไร จากที่ทุกท่านได้มองเห็นนี่คือกรอบบานประตูของปราสาทหลังที่2และกรอบประตูปราสาทหลังที่3และนี่คือแผ่นศิลามงคลที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม โดยส่วนมากจะตั้งอยู่ด้านหน้าขององค์ปราสาทประธานนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นที่ประกอบพิธีกรรม ของปราสาทหลังที่2และปราสาทหลังที่3นะคะ แต่ละหน้าของปราสาทนั้นมักจะมีแผ่นศิลามงคลเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมพราหมณ์ฮินดูนั่นเอง ปราสาทหมื่นชัยน่าจะเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายแด่องค์พระศิวมหาเทพในลัทธิไสยวนิกาย เพราะจากการสังเกตเราได้เห็นฐานศิวลึงโยนี เสียโดยส่วนมาก
เป็นภาษาครอบครัวนะครับ
ปราสาทนี้ เมื่อ พันปีที่แล้วหรือการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ๆนั้น คงจะเป็นปราสาทที่สวยงาม และเป็นปราสาทที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมอย่างเข้มขลัง ตลอดจนถึงเป็นปราสาทที่มีความสำคัญในชุมชนแห่งนี้อย่างมากมาย ทุกท่านจะมองเห็นถึงแหล่งพื้นที่ก่อสร้างที่เป็นการก่อสร้างด้วยอิฐนะคะถือปูน ซึ่งเราไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นอะไรนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรอาจจะเป็นที่ตั้งของปราสาทห้าหลังนะคะ ก็เป็นได้นะคะ แต่ปราสาทองค์ประธานนั้นจะเป็นหลังที่1หลังที่2และหลังที่3นะคะ เป็นที่สถิตของเทพเจ้า และทวยเทพองค์สำคัญในทางคติศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่ถ้าจะมีการสร้างปราสาทอื่นๆที่เป็นปราสาทหลังเล็กนั้น ก็มักจะเป็นการสร้างปราสาทที่อยู่ของเทพเจ้าองค์สำคัญ มักเป็นการสร้างปราสาทห้าหลังไว้ในสถานที่แห่งเดียว แต่อาจจะเป็นปราสาทหลังเล็กๆ ดังนั้นการก่อขึ้นนะที่เราได้มองเห็นนี้น่าจะเป็นปราสาทหลังเล็กที่มีการตั้งเทวรูปองค์สำคัญตามทิศต่างๆก็เป็นได้ ไม่ว่าแต่จะเป็นพระอินทร์นะคะ แล้วก็ทวยเทพองค์อื่นๆที่มีความสำคัญต่อบทบาทนะคะ การอิงอาศัยของหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ นี่คือบรรยากาศของปราสาทหมื่นชัย แวะเที่ยวแวะชมได้นะคะ จากอาจารย์ yasothara s ริภาประภากรค่ะ